สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Crochet by Mai นะคะ วันนี้ใหม่จะชวนทุกคนมาถักผ้าพันคอแบบง่ายๆกันค่ะ เราจะใช้คอตตอนนมนะคะ แล้วก็เข็มโครเชต์เบอร์ 5/0 เนาะ จากนั้นเราจะถักโซ่ค่ะ ให้ได้ 30 หลักนะคะ จากนั้นถักอีก 2 หลัก ขึ้นในแถวถัดไปนะคะ เมื่อเราได้ 2 หลักแล้วเนาะ เราก็จะถัก F หรือพอ1คอกันพันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ แทงลงในหลักที่ 3 ค่ะ ควักไหมขึ้นมา ควักไหมลอดผ่านทีละ2ห่วงนะคะ จนเหลือห่วงเดียวนะคะ จากนั้นเราก็จะถักเหมือนเดิมลงในหลักเดียวกันค่ะ จากนั้นถักโซ่1นะคะ หรือว่าไม่ถักก็ได้เนาะ ถ้าไม่ถักมันก็จะหนานะคะ ถ้าถักก็จะ มันก็จะห่างกันนิดนึงเนาะ จากนั้นก็จะเว้น 1 2 3 นะคะ แล้วก็ไปถักลงในหลักที่ 4 ถัก F หรือพอ1คอลงในหลักที่ 4 นะคะ ถัก 3 ครั้งลงในหลักเดียวกันค่ะ จากนั้นถักโซ่1ค่ะ แล้วก็ถัก 3F ลงในหลักเดียวกันในหลักที่ 4 นะคะ เว้น 3 หลักไว้เสมอนะคะ ทางนี้ค่ะ เรื่อยๆไปจนจบเลยเนาะ เมื่อเราเริ่มแถวที่2นะคะ เราก็จะถักโซ่2นะคะ แล้วก็ถัก F 3 หลักลงในช่องถัดไปนะคะ เหมือนกับตรงนี้เนาะ เราถักเลยมาแล้วนะคะ เราก็จะสาธิตในแถวที่4ให้ดูนะคะ แถวที่2กับแถวที่4จะเหมือนกันเนาะ ถัก 3F แล้วถักโซ่1 จากนั้นถัก 3F ลงในช่องถัดไปค่ะ ถักแบบนี้ค่ะ ไปจนจบแถวเลยนะคะ เมื่อมาถึงแถวที่2นะคะ เราก็จะจบแถวด้วยการถัก F เนาะ ในหลัก F หลักเดียวนะคะ ลงในหลักสุดท้ายนี้นะคะ จะถักลงบนโซ่หรือไม่ถักลงบนโซ่ก็ได้เนาะ จากนั้นก็จะถักโซ่2พลิกชิ้นงานถัก 2F ลงในช่องว่างตรงนี้นะคะ จากนั้นก็จะถักตามปกติไปเรื่อยเลยค่ะ ใครจะถักโซ่1ขั้นหรือไม่ถักก็ได้เนาะ ถ้าถักโซ่1ขั้นก็จะบางนะคะ ถ้าเกิดไม่ถักก็จะหนาเนาะ30 หลักของเราก็กว้างอยู่นะคะ ไม่ใช่ไม่กว้างเนาะ ใครอยากได้เล็กลงก็ประมาณ 25 28 หลักนะคะ ก็จะประมาณนี้ ค่ะ แล้วก็จะถักอย่างนี้ค่ะ ไปเรื่อยเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายเนาะเราก็จะถัก 3F ลงตรงช่องว่างตรงนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะถักโซ่1ค่ะ แล้วก็โซ่2เนาะเหมือนกับเราเริ่มแถวที่2นี้นะคะเราจะเริ่มให้ดูเนาะเป็นการถักโซ่2นะคะ แล้วก็ถัก F ลงในหลักถัดไป ในช่องถัดไปตรงนี้เลยนะคะ โซ่2หรือโซ่3ก็ได้นะคะถ้าโซ่3ก็จะเป็นทรง เห็นช่องใหญ่ๆแบบนี้เนาะโซ่2ก็จะเล็กลงมานะคะ เราก็จะถัก F 3หลักแล้วก็โซ่1ไปเรื่อยๆเลยนะคะจนจบแถวเนาะในหลักสุดท้ายนี้เราก็จะถักแค่ F หลักเดียวเหมือนที่เรา ถักแถวที่2นี้นะคะ แบบนี้ค่ะถักสลับสีกันไปมาเล่นสีก็ได้เนาะ มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะตรงนี้เราก็สามารถจะห้อยเป็นพู่ยาวๆได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ